ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากเมื่อวาน พาปลูกไปแล้วนะครับเวลานี้ <coughs> ผ่านไปหนึ่งวัน จะพามาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตอนเช้าสังเกตดูนะครับ ตอนถ้าเกิดอากาศมันร้อนๆนะครับ มันก็จะ พองตัวนิดนึงตรงบริเวณนี้นะครับ มันเหมือนกับว่ามีแก๊สร้อนๆออกมา แต่วันนี้สังเกตดูจะมี ไอ้น้ำเกาะนะฮะตรงจุดเนี้ยมีไอ้น้ำเกาะตรงจุดนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดบริเวณข้างในก็ยัง ดูนะครับ มันจะประมาณนี้ ซูมให้ดูเลย จะพยายามถ่ายให้เห็นพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทุกวันเผื่อเพื่อนๆคนไหนทำพร้อมกันก็จะได้รู้ว่าเออ วันนี้มันเป็นยังไงบ้างแนบกล้องให้ดูนะครับ อาจจะละลายตานิดนึง นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ข้างในมันก็จะแฉะๆประมาณนี้ แต่ไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวพอที่มัน ขึ้นมาติดปุ๊บมันก็จะมีการดูดน้ำเข้าไปนะครับ ของเพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหม นะฮะพยายามถ้าหากทำพร้อมกันก็จะได้ศึกษาไปพร้อมกันหรือใครที่ ยัง ไม่ทันได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ทำตามพร้อมกันเลย ก็อันนี้ใช้ได้ผลจริงนะครับที่สำหรับสูตรของผมนะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคอย่างอื่นก็มาแบ่งปันกันได้ครับนะฮะอันนี้ประมาณหนึ่งวัน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับพัฒนาของมันแต่ละวันเป็นยังไงบ้างโอเคครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ